โอเคก่อนที่เราจะออกไปท้าแดดท้ามลภาวะวันนี้นะคะบิมก็จะมาทาเป็นสกินแคร์ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้บิมจะทาเป็นเซรั่มตัวนี้เลย เจ้าน้องคนนี้นะคะก็คือ L'Oreal Hyaluron Serum นะคะจะบอกบิมใช้มาสักพักแล้ว น้องเขาแบบว่าจะช่วยเรื่องผิวอิ่มฟู ผิวเด้ง แล้วก็ดูดซึมเข้าผิวได้ดีมากๆ คือพอใช้ปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่าผิวแบบอิ่มฟูมากๆ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยเนาะคือบีมเป็นคนที่แบบว่าต้องออกไปข้างนอกถ่ายแบบตากแดดตลอดเวลานะคะ ก็คือต้องมาพึ่งแบบพวกสกินแคร์อะไรแบบนี้แหละ คือจะบอกว่าแบบทาไปอะแล้วดูดิผิวแบบอิ่มน้ำมากๆ แล้วก็แบบ glowy มากๆนะคะ ทาเข้าไปเลย อันนี้คือบีมจะทาก่อนที่จะลงพวก sunscreen แล้วก็ makeup เลยนะคะ ลงเป็นแบบ first step ไปเลย จะบอกว่าเจ้าน้องคนนี้นะคะ เขามีส่วนผสมของ micro hyaluron ด้วยนะคะ ก็คือเล็กกว่าไฮยาลูรอนปกติเนี่ยถึง 50 เท่ากันเลยทีเดียว ก็คือเล็กมากๆนะคะ แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยจะดูดซึมเข้าผิวได้ดีกว่านะคะ แล้วก็อิ่มฟูตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกไปเลย เราก็จะแบบว่าเป็นสาวผิวดีนอนวันละ 10 ชั่วโมงดื่มน้ำวันละ 8 แก้วไปเลย โอเค ก็เดี๋ยวบิมไปแต่งหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปดูกันว่า วันนี้บิมจะไปคาเฟ่ที่ไหนกันบ้าง โอเค คาเฟ่แรกที่บิมจะพาไปวันนี้นะคะ ชื่อว่าปรีดีนะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่ว่ามันอยู่แถวๆบ้านนะคะ ก็เลยกะจะไปจริงๆบิมไม่เคยไปคาเฟ่ที่จะไปวันนี้ทั้งหมดนะคะ คือยังไม่เคยไปเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะเอารูปมาฝากเยอะๆนะคะ ค่ะจะบอกว่าของข้างหลังก็คือแบบว่าเยอะมากๆ อันนี้ก็คือชุดแรกของเรานะคะ อุ้ยคนเยอะเหมือนกันนะ
Maybe I've been going nowhere lately.
จะเป็นชาอูหลงอะค่ะ ใส่ด้วย
Time to start all over and go for it. 'Cause they don't even know me yet.
เดี๋ยวจะมาประเดิมมุมนี้มุมแรกเลยนะคะ คือวันนี้ค่อนข้างคนเยอะก็เลยแบบว่าอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้หน่อย
Lavender dreams, baby.
บรรยากาศในร้านคือจริงๆน่ารักมากเลยนะ
Running through million things I
เมื่อกี้เราก็สั่งกาแฟมานะคะ ของบิมเป็นลาเต้
Talk, that's all I got. What can I say with a million things I can't erase?
ร้านนี้นะคะก็คือเป็นร้าน
I can't Safe. I just sleepwalk, I just sleep talk. Don't wanna wake up.
โอเค เราเสร็จภารกิจจากร้านนี้ ร้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ จะบอกว่าร้านนี้แบบคือน่ารักมากนะคะ จริงๆเขาจะมีพวกแบบว่า brunch แล้วก็อาหารกาแฟอะไรเยอะมากๆเลย แต่ว่าบีมไม่ได้ไปนั่งเพราะว่าคนมันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็วันนี้ตารางเราแน่นนิดนึงนะคะ ก็ได้รูปสวยมากทุกคน เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูตึ้ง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 โอเคไปกันต่อ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
Lavender dreams, baby. What can I do when a million things?
เรามาถึง location ที่ 2 แล้วนะคะ ที่นี่ก็จะชื่อว่า House of Nowhere หรือเปล่า <laughs> พิมก็ไม่ได้อ่านป้ายเลย เนี่ยกำลังเดินไปนะคะ อยู่ข้างหน้าตรงนี้ เปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นแบบว่าสีม่วงเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นอีกธีมนึง
I just sleep talk. Don't wanna wake up. Million things
นี่อันนี้พิมสั่งเป็นไอซ์ช็อกโกแลตนะคะ เมื่อกี้ก็คือประเดิมมุมนี้ไปแล้ว น่ารักมาก คือมันจะเป็นแบบแสงแบบอย่างเงี้ย
People looking safe. I just sleepwalk, I just sleep talk.
เดี๋ยวจะออกมาถ่ายข้างนอกกัน นี่วันหนึ่งเราจะต้องกินน้ำกี่แก้ว
What can I do when a million things are running through? Million things I cannot do.
Summer hasn't started, but it feels like it's the end, 'cause I think ahead, I like to plan, so I'm never in suspense. I'm pouring gasoline on the fire you started in me.
โอเค ร้านต่อไปของเรานะคะ ร้านนี้จะชื่อว่า Vegiology นะคะ อันนี้จะอยู่ตรงซอยสุขุมวิท 41 นะคะ ข้างหน้าร้านก็จะเป็นอย่างนี้ ร้านนี้จะขายแบบว่าเป็นพวก cold press แล้วก็จะมีพวกแบบสลัดหรือว่าแบบhealthy ตามชื่อเนาะอยู่ตรงนี้น่ารักมาก
Crossing the street. When I'm crossing the street. When I'm crossing the street, that's why I close my eyes. When I'm crossing the street, I feel like everyone's world is spinning faster than mine. For somebody who hates change, I sure love
เดี๋ยวเราจะมาประเดิมหน้าร้านกันก่อน บิมเห็นคนแบบมาถ่ายข้างหน้าตรงนี้เยอะมาก แต่ตอนนี้แบบร้อนสุดๆ เมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้วนะคะ ข้างหน้า ตอนนี้ประมาณแบบ3 โมงกว่า คือแสงแบบดีมากๆ เพราะว่าเหมือนแสงมันเข้าจากทางนู้นเลย แล้วบิมมาถ่ายข้างหน้านะคะ รูปแบบสวยมาก
I'm swaying along with the trees. The sun is The water is starting to freeze.
ทุกคนอันเนี้ยบิมสั่งเป็น แบบอันนี้บิมไม่แน่ใจนะคะ แต่คือมันมีแบบเป็นอานมแอลมอนด์แล้วก็มีน้ำมะพร้าว แล้วก็จะเป็นแบบพวกถั่วๆอันนี้อร่อยมาก Oh my gosh เป็นแบบรสชาติที่บิมชอบเลย มันจะออกแบบ เป็นนมๆแล้วก็มีกลิ่นน้ำมะพร้าวด้วย เดี๋ยวไปที่ต่อไปกัน ชุดเซตของเราวันนี้นะคะ ก็คือมีหมวกด้วย จริงๆบิมแบบไม่ค่อยชอบใส่หมวกประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้น่ารักมาก ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ร้านเคสนะคะ ทุกคนจะบอกว่าช่วงนี้คือแดดแรงแล้วแบบร้อนมากเลยทรมานหน้าแบบไม่ไหว เมื่อกี้นะคะจากร้านเคสก็คือบิมไปสั่ง Sweet Potato Fries มา ไม่ได้นั่งข้างในร้านนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะเลย ดูสิ เรากำลังจะไปแล้ว เฮ้ยร้อน โอเค อันนี้ก็คือสภาพหลังจากกลับมานะคะ จะบอกว่าวันนี้เหนื่อยมากทุกคน คือแบบว่าตะลุยคาเฟ่แบบจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวบิมจะมาทาสกินแคร์กันก่อน เมื่อกี้บิมก็อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วเนาะ เตรียมพร้อมนอน เพราะว่าวันนี้แบบเหนื่อยมากๆ โอเค เดี๋ยวบิมจะมาทาตัวนี้ตัวเดิมเลย ก็ทาเข้าไป คือบิมต้องใช้แบบผิวเยอะมากๆเลยนะคะ เลยต้องการสกินแคร์ที่แบบอาจจะเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยเร่งบำรุงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวอิ่มฟู เพราะว่าตื่นมาพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานอีก ผิวเราต้องพร้อมในทุกๆวัน ใต้ตาบิมอาจจะดำหน่อยนะ เพราะว่านอนน้อยมากจริงๆ นี่นะคะ พอทาเสร็จก็คือผิวจะแบบว่า glowy ทันที ตื่นมาก็จะเหมือนแบบเราได้นอนเต็มอิ่ม ทั้งที่จริงๆแล้วคืออะไร ไม่ค่ะ ดูซีรีส์ถึงเช้า ประมาณนี้ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบ outfit ไหน ลุคไหนนะคะ สามารถไปดูใน IG บิมได้เลย เดี๋ยวบิมจะแท็กแบบเสื้อผ้า outfit อะไรใดๆไว้ให้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ